ย้อนกลับไปเมื่อวาน
28 พฤษภา
บ่ายๆ ที่หน้า พรรคเพื่อไทย มันได้เกิด สงครามตัวแทนหรือเปล่าเราจะเรียกอย่างไรดี สังเกตไหมครับ <coughs> ระดับนำของพรรคเพื่อไทยระดับนำของพรรคก้าวไกลเขาเก็บอาการ เขาสงวนท่าที
ค่ะ
เขาจะเก็บอาวุธเขาจะเก็บปากเก็บคำ ไอ้เรื่องที่กำลังปะทะกันไอ้เรื่องที่กำลังชิงเหลี่ยมกันตำแหน่งประธานสภาจะเป็นของใครรัฐมนตรีว่าการกระทรวง พลังงานกระทรวงคมนาคม ใครจะได้ไปอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ พยายามที่จะซ่อนอาวุธเป็นอย่างดีเก็บอาการ แต่ไอ้ที่มากระโดดโลดเต้นให้สังคมตื่นเต้นเร้าใจก็คือบรรดา
FC
ด้อมด้อมติ่งติ่ง FC ทั้งหลาย
ค่ะ
ถ้าเป็นก้าวไกลเขาก็จะเรียกด้อมใช่ไหม
ด้อมส้ม
แต่ถ้าเป็นเพื่อไทยเขาจะเรียก
FC เสื้อแดงใช่ติ่งเสื้อแดง
FC ติ่ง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  ระหว่างติ่งกับด้อมเขาซัดกันสนั่นหวั่นไหวครั้งแรกก็ซัดกันในโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
อย่างเมื่อวานก็เริ่มเปิดหน้าเปิดตาออกมาซัดกันต่อหน้าธารกำนัน ที่หน้าพรรคเพื่อไทยกลุ่มเสื้อแดงนำโดย K3 ถุย
ค่ะนิยม
เรียก นิยมนพรัตน์คนไม่รู้จักเรียกเคเสื้อแดงก็พอจะคลับคล้ายคลับคลาแต่ถ้าเรียก
ใช่ค่ะ
K3 ถุยชัดเลยหมายถึงเขาคนนี้ไม่ใช่ใครหรอก นำขบวนบุกไปที่หน้าพรรคเพื่อไทยยื่น5ข้อเรียกร้องไฮไลท์ก็คือ
ค่ะ เรียกร้องนะคะ ให้ถอนตัวไม่ต้องร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล ให้ก้าวไกลเขาจัดไปก่อนเลย เป็นพรรคนำจัดไปก่อนให้ได้เลย ถ้าไม่ได้พรรคอันดับ2ค่อยมาว่ากัน
โอเคแต่ที่น่าสนใจนะไม่แค่นั้นถ้าก้าวไกลเขาตั้งไม่ได้มันก็แหงอย่างไรก็ตั้งไม่ได้
ถ้าไม่มีเพื่อไทย
ถ้าเพื่อไทยเขาถอนอย่างไรก็ตั้งไม่ได้เมื่อตั้งไม่ได้ก็ให้ใช้สิทธิ์ความเป็นพรรคอันดับสอง
ใช่ เข้ามาจัดการ
ตั้งเลย เคสามถุยบอกว่าพรรคเพื่อไทยจะผสมข้ามพันธุ์ก็ได้นะ
ถ้าถึงตอนนั้นนะ
จะผสมข้ามพันธุ์จะจับมือกับพรรคขั้วรัฐบาลเดิมไม่ว่ากัน ติ่งเข้าใจ
ติ่งเข้าใจ <laughs>
ติ่งเข้าใจ สรุปมันสงครามตัวแทนหรือเปล่าวันนี้ สังเกตนะไม่เป็นไรบางครั้งเนี่ย เก๋าๆอ่ะคนที่เขาเก๋าที่เขาจัดเจนสักนิดหนึ่งบางครั้งเขาไม่แสดงเอง บางครั้งเขาก็ให้
ตัวแทน
คนมาแสดงแทน เป็นการส่งสัญญาณทางอ้อมๆพูดกันรู้เรื่องไหมเนี่ยอะไรประมาณนั้น
บางบทเล่นเองไม่ได้ไง บางบทเล่นเองไม่ได้ไง มันจะแรงเกินไป
ผมอดคิดอย่างนั้นไม่ได้นะ แต่ระหว่าง การแสดงที่เปิดอย่างถึงพริกถึงขิงฉูดฉาดยิ่งเมื่อวานนะ
ดูดุเดือด
ปรากฏว่าเคสามถุย ฟาด ดะและฟาด ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ฟาด
อาจารย์ปิยบุตร
ปิยบุตร
อืม
แสงกนกกุล
อืม
สุดท้ายแม้กระทั่งสื่อ
โดนฟาดไปด้วย
น้องแยมฐปณีย์โดนฟาดด้วย
เออน้องแยมก็ไม่ยอมสิจ๊ะอืม
โดนฟาดด้วย โดนฟาดด้วยคือเรื่องของเรื่องเนี่ย แยมเธอก็ยิงคำถามอย่างต่อเนื่อง
อืม
มันมีคำถามหนึ่ง
ค่ะ
เป็นผมผมก็ถาม
ก็ต้องถามสิหน้าที่สื่อถามว่า
เป็นผมผมก็ถาม
ถามว่าอะไรคำถามนั้น
ว่า เสื้อแดง
ที่มาเนี่ย
กับพรรคเนี่ยแบ่งบทกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย
เออนี่ไงเป็นคุณแยมก็ถามใช่ไหม
ก็อย่างที่ผมบอกไง เป็นผมผมก็ถาม
เพราะฉะนั้นไม่ได้ผิดใช่ไหมคุณแยมฐปณีย์ถามแบบนั้น
อย่างที่ผมตั้งประเด็นตั้งแต่ตอนเปิดรายการผมตั้งข้อสังเกตว่า ระดับนำจริงๆของทั้งสองพรรค เขาซ่อนอาวุธกันเป็นอย่างดี
ตอนนี้เก็บอาการค่ะเก็บไม้เก็บมืออยู่
เขาซ่อนอาวุธผมเรียกว่าซ่อนอาวุธดีกว่า
ซ่อนอาวุธเลยเหรอ
เขาเอาอาวุธไปซ่อนเป็นอย่างดีเก็บปากเก็บคำ
เออ กริบกริบ
แต่ ด้อมกับติ่งออกมาซัดกันแหลกแหลกลานเลย
เออ จัดเต็มด้วยชุดใหญ่ไฟกระพริบด้วย
ถูกไหมฮะโอเค ผมเป็นแยมผมก็ถาม ต่อไปนี้คือปฏิกิริยาของ เค3ถุยไป ชมไปฟังคลิปครับ
ชม เชิญค่ะ
ผมไม่มีเกมครับเพราะผมอยู่ในกติกาแล้วผมเป็นประชาชนผมสามารถทำได้ ทำไมทีพี่ชูวิทย์ คุณปิยบุตรออกมาพูดทางการเมืองมาบังคับพรรคโน้นพรรคนี้ผมถามว่าพี่ชูวิทย์เป็นใครฮะ ทำไมไม่ไปถามพี่ชูวิทย์บ้างฮะ พี่ชูวิทย์ออกมาว่าพรรคเพื่อไทยไม่ควรได้เก้าอี้ประธานผมถามพี่ชูวิทย์เป็นใครทำไมสื่อนักข่าวถึงไม่ถามคำนี้กับพี่ชูวิทย์แต่มาตั้งคำถามกับพวกผมที่เป็นประชาชนนะ
อืม
โอเค ก็ตัดพ้อเล็กๆทำไมเสื้อแดงทำไมติ่งเพื่อไทยจะเคลื่อนไหวไม่ได้
อืม เออต้องถูกตั้งคำถาม
ชูวิทย์เป็นใครปิยบุตรเป็นใครยังออกมาพูดชี้นำทางการเมืองเป็นวรรคเป็นเวร
อืม
พูดในเชิงบังคับเพื่อไทยให้ต้อง
อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น
ยกตำแหน่งประธานสภาให้กับก้าวไกลเขาเป็นใคร
ค่ะ เขาเป็นใคร
พวกผมก็ประชาชนพวกผมไม่มีสิทธิ์แสดงเหรอเพราะเปิดการแสดงหาว่ารับโลกกันอะไรกันประมาณนั้นหรือเปล่า
อืม อืม
ประมาณนั้น
นั่นคือฟังกันไปละ
ก็เข้าใจทุกฝ่ายนะ
อืม
โอเค แต่คลิปที่สองตั้งใจฟังดีๆนะ ก็ในเมื่อ น้องแยมเธอก็ซัก สื่อมันก็ต้องซัก
ใช่มีจังหวะก็ถามหลายคำถามอ่ะ
สื่อก็ต้องซัก
ต้องซักอ่ะหน้าที่
เป็น ใครทำหน้าที่สื่อมันก็ต้องซัก
ไม่เป็นแยมคนอื่นก็ถาม
คนอื่นก็ต้องถาม
ค่ะ แต่เพิ่นเป็นแยมฐปณีย์ไง
แต่ บังเอิญแถมถามเยอะ
อืม
เค3ถุยก็แขวะซะเลย
แขวะว่าอย่างไรอยากรู้ใช่ไหมเชิญค่ะ
พี่แยมเมื่อก่อนแกเป็นแยมสตรอเบอรี่ตอนนี้แกเปลี่ยนเป็นแยมส้มเรียบร้อยแล้วครับ ผมขอโทษพี่แยมแล้วกันฮะ โอเคครับ โอเคครับผมขอโทษนะครับ ผมขอโทษครับ
มันเป็นเรื่องใหญ่มากๆสำหรับคนที่ประกอบวิชาชีพสื่อนะ
ใช่หัวเราะไม่ออกจริงนะถ้าเจออย่างเงี้ย
คือผมว่าโอ้โห แต่ผมก็เข้าใจความรู้สึกของแยมเหมือนอย่างที่ ส่งข้อความเข้ามาถล่มหมาแก่ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
กล่าวหาว่าหมาแก่รับเงิน100 ล้านจะมาล้มทักษิณจะมาล้มเพื่อไทยป้าโทขอให้จริงเถอะวะ ถ้าแพ้คดีต้องชดใช้50 ล้านผมยังเหลืออีกตั้งครึ่ง ผมจะแจกมันทั้งสตูแจกมันทั้งอสมทเลย
ค่ะถ้ามาจริงนะมันไม่มาหรอก
ก็ถ้าไม่สมใจก็อย่างเงี้ยก็เป็นธรรมชาติจบ ปรากฏว่าแยมเธอก็ไม่ยอม
ใช่ค่ะแน่นอนพอเป็นเรื่องแบบนี้นะคะ
แยมเธอก็ไม่ยอม โอเคแต่คุณแยมก็ได้โพสต์ใน Facebook ของแยมเองในเวลาต่อมานะครับ
เหมือนประมาณชี้แจงอะเนาะ
ข้อความว่า
ข้อความสั้นๆดังต่อไปนี้ค่ะตามที่ทุกคนเห็นในคลิปนะคะสื่อมีหน้าที่ตั้งคำถามสื่อถูกวิจารณ์ได้และพร้อมรับฟังแต่การกล่าวหากันซึ่งหน้าก็ต้องปกป้องศักดิ์ศรีและถามหาคำขอโทษจากทาง FC ล่าสุดทางผู้ใหญ่พรรคเพื่อไทยได้โทรมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะรวมถึงคุณอนุสรณ์ขอบคุณค่ะ
โอเค พูดกันง่ายๆนะ
คุณอนุสรณ์ยืนอยู่ตรงนั้นด้วยนะ
พูดกันง่ายๆนะ นักการเมืองพรรคการเมืองบุคคลสาธารณะถ้าแตะไม่ได้ ก็ไม่ควรจะ อาสาเข้ามาทำงานให้กับประชาชน
คือไม่ควรมาอยู่หน้าสปอตไลท์หรือเป็นบุคคลสาธารณะ
โอเค อันนี้ผมเข้าใจน้องแยมเลย
ค่ะ
น้องแยมโดนแยมส้มใช่ไหมพี่หมาแก่โดน100 ล้านโอ้โห <laughs> อ้าวโอเค
เข้าใจทั้งสองฝ่าย
แตะไม่ได้ใครแตะเป็นฝ่ายตรงกันข้ามเอากันเข้าไปสนุกสนาน ก็แต่คนที่เป็นผู้ใหญ่นะ คนที่แสดงออกซึ่งวุฒิภาวะที่น่าเคารพนับถือผมต้องยกให้หมอชลน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
คือจริงๆนะ มนุษย์การเมืองจะมีธรรมชาติอยู่อย่างหนึ่ง โหนกระแสเก่ง
<laughs>
เมื่อวานเปิดการแสดงกันอย่างนั้นมันต้องโหนมันต้องล้อตามถูกไหมครับ
มันเป็นประเด็นอยู่แล้วไงมันเป็นประเด็นข่าว
ปรากฏว่าหมอชลน่าน สื่อสารกับบรรดา FC เสื้อแดงทั้งหลายด้วยข้อความที่ผมต้องยกให้มันเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ
โพสต์สั้นๆ2บรรทัดดังนี้ค่ะ
นะโอเค
ดูกันเลยนะคะประชาชนเพื่อไทย FC คนเสื้อแดงมีสิทธิ์เสนอความเห็นต่างแต่พรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลมีหน้าที่บริหารความเห็นต่างให้เป็นความเห็นร่วมตามระบอบประชาธิปไตย
นี่คือชลน่านศรีแก้ว
หัวหน้าพรรค
คุณหมอ กราบคุณหมอกราบ วุฒิภาวะสูงจริงๆเป็นผู้ใหญ่จริงๆไม่โหนกระแส ติ่งทั้งหลายที่เข้ามาเยอะๆกันโอเคก็เข้าใจ มีสิทธิ์เสนอความเห็นต่างแต่พรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล ก็มีหน้าที่บริหารความต่างให้เป็นความเห็นร่วมโอเคถูกต้อง
ค่ะ
มันต้องชักฟืนออกจากกองไฟใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต้องทำสถานการณ์มาลดความร้อนแรงลงแบบนี้แหละค่ะ
โอเคอ่ะว่ากันไป ว่ากันไป